สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเนาะครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาแนวทางอีกคือเก่านี่แหละครับ หลังเลิกเรียนเนาะครับ ก็สิเป็นบรรยากาศ หลังวัดนี่แหละครับ จะพาไปหาแนวทางดีๆนะครับ กับคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ อู๋นำไชยก็สิหาแนวแปลกแนวจากพ่อกับแม่แหน่ครับ เพราะว่า อยาก หาแนวทาง ที่ เอฟ ซี บ่คุ้นเคยเนาะครับก็อยากเห็น คนแถวบ้านนี่แหละครับ บอกเลข เอาอู๋นำไชยก็สิมาตามเลขพ่อใหญ่เด้อครับ เป็น พ่อใหญ่น้อยครับผมชื่อเล่นเพิ่น หลังเลิกเรียนก็ มากับ พ่อใหญ่นี่แหละครับ พ่อใหญ่ก็มาท่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหัวแต่แล้วก็พาอู๋นำไชยไปหา แนวทาง นำบ้านเรานี่แหละครับ มื้อนี้ ก็สิเป็น เลขเก่งแม่นบ่พ่อใหญ่
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ บ่แม่นเลขฝันเด้อครับ
เป็นเป็นเซียนเลขที่เขาเฮ็ดเขางวดเลขเพิ่น
ครับ อู๋นำไชยเพิ่งสืบรู้เนาะครับ ว่าเพิ่นเป็นเซียนเลข เข้าทุกงวด พ่อใหญ่อู๋นำไชยไปถามเพิ่นมาแล้วครับ มื้อนี้อู๋นำไชยก็เลยสิมา หาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากขอบพระคุณพ่อใหญ่น้อยนะครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยได้ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนได้รับชมรับฟังเนาะครับ อู๋นำไชยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อู๋นำไชยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปครับผม มื้อนี้ก็ บ่ายสี่โมงนี่แหละครับ หลังเลิกเรียนเนาะครับ บรรยากาศก็ หลังจากฝนเซาตกไปฟ้าก็ สว่างดีครับ คงสิหมดหน้าฝนแล้วล่ะครับ บ่มีฝนแล้วครับ ต่อไปก็สิแห้งแล้งนะผมว่าครับ เอา อู๋นำไชยก็สิไปตามเลขคำนวณพ่อใหญ่น้อยเด้อครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ แนวทางดีๆในงวด สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหกอะ ขอให้พี่น้อง สุขๆมั่นๆร่ำรวยเงินทองในคลิปอู๋นำไชยเด้อครับ ก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับ สู้เป็นนำกันสู่งวดสู่งวดเด้อครับ มันต้องมีสักงวดเป็นของเฮาเด้อครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังเลขพ่อใหญ่น้อยคำนวณได้เลยครับผม เอาครับอู๋นำไชยก็มาเฮียน พ่อใหญ่น้อยแล้วเด้อครับ
เลขเจ็ดตัว
ครับผม
เจ็ดตัวมาจับวิ่นเลย
ฮอดเฮียน ครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
อืม
ครับ มื้อนี้ก็สูตรคำนวณเนาะพ่อใหญ่
คำนวณ
เขามาจากงวดแล้วครับ
เสียผิดเสียถูกอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
บางหามันเลขเจ็ดตัวนี่มันได้จังซี่ล่ะ
ครับ มันก็เข้าอยู่แม่นบ่ครับพ่อใหญ่
เข้าอยู่นั่นนี่
โอ้
สี่ห้าสาม
เอาสิให้เบิ่งเด้อครับ
สองตัวเข้า
โอ้
นี่อันนี้งวดนี้บาด
ครับ อันนี้งวดต่อไป
จับวิ่นกันเลย
ครับ ให้พ่อใหญ่เขียนเอาตัวที่มันคัดเน้นๆให้ดอกครับ ว่ามีตัวใดที่มัก คือจั่งงวดนี้นะครับ
งวดนี้
สี่ห้าสามกับห้าสาม โอ้
งวดนี้มักตัวนี้ละหนึ่งเก้า
ตัวนี้มักหนึ่งเก้าแม่นบ่ครับพ่อใหญ่
หนึ่งเก้านี่หลักร้อยอ่าก็หลักร้อยเข้าสี่
ครับ
บาดนี้มันจะเข้าว่า
โอ้ หลักร้อย ครับ บนหรือล่างครับ
บนบนลูกเดียว
บนอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
บนอย่างเดียว
บ่มีล่างแม่นบ่ครับ
ล่างมันสิเข้าบ่ล่าง
เอาตัวบนกับล่างโลด
เอา เอาแต่บนอย่างเดียวเนาะครับ
ถ้าบนอย่างเดียว
เอาล่างก็มีก็บอกว่าสี่สี่คู่นี่
งวดก่อนพ่อใหญ่ถูกบ่ครับ
บอกเบิดโลด
มันก็จำเขามาได้เลย
บอกล่างสี่คู่บนสี่คู่
ครับ
เฮาเบิ่งอะนะ
เนี่ย
นะ
เฮ็ดเฮ็ดใหม่เฮ็ดร้อนๆเลยเด้
เจ้
เฮ็ดใหม่เฮ็ดร้อนๆเนาะครับ
เจ้าบอกมาโลดข้อยสิเขียน
เลขพ่อใหญ่น้อยเนาะครับ
สองหกห้า
สอง
ครับ สองหกห้าเนาะครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยก็สิเขียน
แปดหนึ่งเก้าสาม
ตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าเด้อครับ
เลขเจ็ดโตจับวิ่นกันเก้าสามแปดหนึ่งเก้าสาม
สี่ตัวเจ็ด
จับสองตัวสองตัวสองหก
สองหกนะครับ
หกห้า
หกห้าครับ
ห้าแปด
ห้าแปดครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าเก้าสาม
หนึ่ง เก้า เก้าสามครับ
เอาสามตัววะ
เอาบนสามตัวติพ่อใหญ่
บนสามตัว
เอาครับ
สองหกห้าจักมันสิถือบ่ถือ
ครับถูกแน่ๆแล้วครับงวดนี้
หกห้าแปด
หกห้าแปดครับ
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม อันนี้บน
บน
ครับ
หลักร้อยหลักร้อยเส้นเทิงหลักร้อยเทิงเทิงหนึ่งสองสามเป็นหลักร้อย
หลักร้อย หนึ่งสองสาม
หลักร้อยหนึ่งสองสาม
แยกกัน
หนึ่ง
ครับผม
สอง
เออ
สาม
เข้าบ่เข้าอย่าว่ากันนะเลข
ครับ ครับ
เลขเจ็ดตัวจับวินออกมาได้ทำนั่นแหละ
ครับ
อ่า
นี่เด้อ
อันบ่
หลักร้อย
ล่างเลยครับพ่อใหญ่ ล่างบ่มีเดะเนาะครับ
ล่างมันบ่ถนัดเลย
ครับบ่ถนัดอู๋นำไชยก็สิเอาแต่บนนี่แหละครับพ่อใหญ่ ครับ
อันเขาเบิ่งแล้วว่าสี่คู่นะล่าง
ล่างสี่คู่มันสิเข้าบ่มันมันหลายสูตร
มักบน
มันหลายสูตร
แต่ว่าเอา
เอาบนก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เป็นเลขสูตรแต่ถ้าเบิ่งกันนะสิบสี่มีสิบสี่สิบเก้า
ถ้ามันชัวร์เดี๋ยว สิมาหาอีกครับ
นี่ละลองเบิ่ง
ลองเบิ่งก่อนเนาะครับ
เอาไปลองเบิ่ง
ครับ ให้มันเข้าก่อนเนาะพ่อใหญ่
ข้อยก็จำผู้อื่นมาคือกัน
สูตรนี้มาแท้ๆครับ โอ้ มี มีแต่บนเนาะพ่อใหญ่
นั่นล่ะเลข เจ็ดตัวจับวินกันมันออกมาได้จั่งซั้นน่ะ
ครับ
นี่บ่คือซุมนี่
เออนั่นล่ะเลขสองตัวจับได้วินกันมาซั้นน่ะ
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่
นั่นล่ะ
งวดก่อนพ่อใหญ่ถูกบ่
ถูกถูกคุงวดแต่ว่าได้งวดละพันงวดละพันเท่านั้น
โอ้ถูกคุงวด ซื้อ น้อยเนาะครับ
ขาดทุนว่าคั่นถูกขาดทุน
ขาดทุน
<laughs> บ่ได้ซ่อม
ครับ
อายุบ่ได้ซ่อม
บ่ได้ซ่อมบ่ได้แก้นะครับ
มีสู้มาตามสี่แกแดงติดตัวเดียวได้
ครับ
พันหนึ่ง
ยาย ย่าซูก็มัก
ว่ามันซื้อหลาย
ครับ
อาศัยใช้เบ็ดหลายหลังเอาเนาะ
อืม
ครับ
บ่ถึกหลังหนึ่งมันก็ต้องถึกหลังหนึ่ง
ครับ บ่ฝันบ่พ่อใหญ่
บ่ฝันบ่ทันฝันเลย
บ่ทันฝัน
สิบห้าสิบหกมื้อบ่ฝัน
มื้ออื่นที่สิอั่นนั่นเลข
ฮะ
มื้ออื่นที่สิสิอั่นนั่นเลขคือว่าถปอดว่ามื้ออื่นวันที่สิบ
ครับ ครับ ทางพ่อใหญ่ก็มาเขียนตัวเลข
มื้ออื่นถปอดว่าสิไปหาทวีไชไปเฮ็ด
ให้อู๋นำไชยไปเขียนให้เอฟ ซี เบิ่งในหน้ากระดานใหญ่ใหญ่อีกครับ
อิหยัง นั่นเลข
เออ
ไปสรุปเลขจะเอาตัวใดแท้ๆว่าซั่นเด้
ก็พอต้องไปเบิ่งนำพ่อใหญ่วิชัยพู้น
ครับ
นั่นล่ะ
เออ
เซียนถามเซียนสี่เซียนนี่
เออ
ไปหากันน่ะนะ
เออ
ครับ
หาเซียนปอดเซียนวิไสเซียน
เอาพ่อใหญ่ก็ให้
เอาสูตร
บน เนาะครับ
เอาสูตรนี้ไปเรียนเบิ่งก่อนนี่สูตร
ครับ เพิ่นก็ให้สูตรนี้ไปเล่นก่อน
เจ็ดตัวแล้วจับวินกันมันได้มาจั่งซั้นล่ะ
ครับ
งวดว่าหั้นมันก็ได้เข้าห้าสามอยู่
พ่อใหญ่มักตัวใดครับ หนึ่งเก้าติ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าบน
หนึ่งเก้าบน
ตัวเดียวเล่นบ่ครับ
เอาหลักร้อยไปเสียบเลย
อืม
หลักร้อยไปเสียบ
หนึ่งสองสามอ่ะ
มักตัวเดียวบ่ครับ
ตัวนี้ก็หลักร้อยตัวนี้ก็หลักร้อย
หนึ่งเก้าครับโอ้
หนึ่งเก้ากับเก้าสาม
ครับ
บาดมาบักสามตัวมันก็หนึ่งเก้าสามมันมีอยู่
ครับ หนึ่งเก้าสามนะครับ
มัน
สี่ห้า
เลขสามตัวนี่พ่อใหญ่มักตัวใดครับ
นั่นล่ะหนึ่งเก้าสามนั่นล่ะ
หนึ่งเก้าสามเนาะครับ
คันสิแปดหนึ่งเก้าจั่งซี้มันก็
โอ้ ครับคันสองตัวหนึ่งเก้าสามตัวหนึ่งเก้าสามครับ
เออนั่นล่ะคือสิแปดหนึ่งเก้าคือสิหนึ่งเก้าสามนี่ละ
บนอย่างเดียวเดะเนาะบ่บ่บ่ลงล่างแม่นบ่ครับชุดนี้
อยู่นี่ละ บ่ทันลงล่างเที่ย
โอ้บ่ทันลงล่างจักเที่ยกลับนำแม่นบ่พ่อใหญ่
กลับนำก็ได้มันบ่กลับละแต่งวดว่าหั้นมันก็บ่กลับนะโกงๆเลยนะ
โอ้ สูตรนี้บ่ต้องกลับเนาะครับ
หนึ่งห้าแปด
คือว่างั้นมันก็บ่กลับเลยนะ
สองหก
ครับ
หกห้าห้าแปด
มันออก
แปดหนึ่งหนึ่งเก้า
สี่ห้า
เก้าสาม
ครับ
ห้าสาม
งวดก่อนเนาะครับ
สามเก้าเก้าแปดแปดหก
ครับ
หกสองบาทเลขสามตัว
สี่ห้าสามโอ้
สี่ห้าสาม
แม่นคักอีหลีเด้อครับห้าสามบ่ได้กลับพร้อม
โอเค
โอ้
<laughs> บาดนี้มันสิคือว่างั้นบ่
ครับ
เดี๋ยวมันหลุด
ต้องคือแล้วครับงวดนี้ครับ
เอ้ยมันมันคือกับหวานหมูแล้วเว้ย
เอา ครับผม ครับ
<laughs> มันคือกับหวานหมูแล้วเว้ย
ผู้นำใช้ก็
เออ
ทุ่มไปแห้งแล้วคือว่าทุ่ม
รบกวนพ่อใหญ่ส่ำนี้เด้อครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อืมโอเค
ครับ